ช่วงบ่ายของวันนี้ช่วงแรกสุดก็เป็นการนำเสนอแนวคิดนะครับจากคนที่บริหารท้องถิ่น จากคนที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับชนบทเกี่ยวกับชุมชน แล้วก็จากคนที่ทำงานเกี่ยวกับชาวบ้านจริงๆเราก็จะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับจุดเริ่มต้นสุดเนี่ยผมอยากจะให้อาจจะทุกท่านมี PowerPoint หมดถูกไหมครับ เพราะแบ่งเวลาให้ท่านละสัก10 นาที นะครับห้ามเกินถ้าเกินเราปรับนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็อาจจะเป็นคำถาม จากผมหรือจากสมาชิกที่รับฟังอยู่ในแง่ของว่าเรามองเห็นปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับท้องถิ่นหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เราขับเคลื่อนไปอย่างไร เพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้ขอเชิญท่านสุรวุฒิก่อนเลยครับผม
ครับ ก็เรียนท่านวิทยากรนะครับท่านผู้เข้า ร่วมการสัมมนาวันนี้นะครับแล้วก็ ท่านผู้นำการเปลี่ยนแปลงรุ่นที่2ทุกท่านนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสโคราชนะครับมา ยิ้มนะครับยิ้มให้ดูหน่อยนะครับก็ให้10 นาทีนะครับก็เลข9ผมเสร็จ นะครับก็ผมขออนุญาตนะว่าตอนนี้จะเป็นชาร์ตหรือเป็น present ที่จะให้ไปเร็วๆนะครับแล้วก็ตอน2นี่ผมเองคงอยากจะว่าอยากให้ถามมากกว่าจริงๆว่าสนใจเรื่องอะไรนะฮะซึ่งจริงๆแล้ว นโยบายของทางเทศบาลโคราชนะครับสิ่งที่เราตั้งใจไว้ก็คือ อะไรที่ทำให้คนโคราชยิ้มเราก็ทำนะฮะอะไรที่ไม่ยิ้มก็ไม่ต้องทำนะครับนะฮะนั่นก็นโยบายก็ง่ายๆแต่ผมเชื่อว่าทุกเมืองนะครับทุกเมืองก็มีปัญหาหลักๆคล้ายๆกันนะครับจริงๆวันนี้หลักที่สุดนะอาจจะเป็นเรื่องน้ำท่วมด้วยซ้ำซึ่งเดิมการจราจรเนี่ยเป็นเรื่องหลักนะฮะแล้วก็การค้าขายนะครับแล้วก็ facility ในเมืองต่างๆก็เป็นเรื่องหลักทุกเรื่องนะฮะงั้นผมขออนุญาตจะไปเร็วๆนะฮะก็คือเรื่องแรกที่เรามองคือทำยังไงก็แล้วแต่ให้คนโคราชยิ้มนะฮะยิ้มเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเรื่องของ หน้าตานะครับของเรานะครับ อันนี้อาจจะนอกเรื่องนิดนึงนะครับแผนที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็โคราชอยู่ประมาณนี้นะฮะกระบี่คือจริงๆผมไปขายเรื่องนี้ คือเรื่องของการที่อยากให้โคราชมีสนามบินนะครับผมอยากให้ดูนิดนึงนะครับว่าถ้า คนไม่รู้จักเมืองไทยเลยนะฮะ เห็นรูปเครื่องบินอยู่ที่กรุงเทพเชียงใหม่กระบี่โคราชไม่เห็นเนี่ยก็คงคิดว่าเชียงใหม่กระบี่นะครับใหญ่นะครับกว่าโคราชแต่โคราชจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าขนาดของเมืองไม่เล็กนะฮะดังนั้นสิ่งที่อยากจะฝากก็คือขณะนี้กำลังผลักดันที่จะทำยังไงให้โคราชนะครับซึ่งมีสนามบินแล้วก็สามารถใช้งานได้เราไปมองที่โคราชเชียงใหม่นะฮะแล้วก็โคราชภูเก็ตอะไรลักษณะนั้นอย่างกรุงเทพเราคงไม่มองครับเพราะว่า ใช้รถทัวร์หรือขับรถไปก็ 2-3 ชั่วโมงก็ถึงนะฮะก็ผ่านไปครับแล้วก็ภาพรวมของโคราชนะครับนะฮะอันนี้คือสนามบินที่เป็นวงอยู่สีม่วงๆด้านขวาสุดนะครับแล้วก็เขียวๆนั่นก็คือเขตเมืองนะครับดังนั้นการที่เราจะคงให้มีการใช้งานสนามบินได้ดีขึ้นเราคงจะต้องขีดถนนเพิ่มขึ้นที่เป็นสีเขียวอ่อนนะฮะสีฟ้าอ่อนก็ได้ฮะที่เต็มวงแล้วนั้นทำแล้วนะฮะแต่ที่เป็นไข่ปลานี่คือเรามองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขยายวงมาด้านนี้วันหลังสนามบินก็จะใกล้เมืองขึ้นแล้วก็จะทำให้คงสภาพในการใช้สนามบินได้มากกว่านี้นะฮะแล้วก็เมืองก็เจริญเติบโตได้นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นภาพง่ายๆนะครับผ่านไปเร็วๆนะฮะ10 นาทีฮะเดี๋ยวเขาปรับผมครับนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะทีนี้ฮะ ผมขออนุญาตเข้าไปที่เรื่องน้ำท่วมนิดนึงฮะเราไม่มีรูปเทศบาลชัดๆนะฮะแต่ว่าแนวการแก้ปัญหาน้ำท่วมพอดีน้องเขาทำรูปค่อมๆไปค่อมมานิดนึงฮะแต่เวลามันน้อยนะฮะจริงๆเราบอกว่าการสร้างเขื่อนเนี่ยนะฮะก็สามารถป้องกันน้ำท่วมได้แต่บางพื้นที่เนี่ยไม่สามารถสร้างเขื่อนได้ลองดูที่เป็นเขื่อนเป็นยังไงนะฮะใส่เขื่อนให้ผมดูหน่อยนะฮะ ทีนี้น้ำมาอันนี้คือเขื่อนดังนั้นเขื่อนคืออะไรฮะเขื่อนคือทำไงก็แล้วแต่ให้น้ำไหลตามกราวิตี้ถ้าเปิดเขื่อนน้ำก็ไหลออกไปนะครับนะฮะ เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยนะฮะ นะฮะนะฮะ ก็คืออ๋ออันนี้คือสร้างเขื่อนนะฮะและอีกแนวหนึ่งครับก็คือ แก้มลิงนะครับ แนวการแก้ไขปัญหานะน้ำมาก็ขุดใส่บ่อถ้ามาเพิ่มก็ขุดบ่อเพิ่มนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรามองอยู่นะครับว่าวิธีแก้ของเรานะที่โคราชจะใช้กันหลักๆตอนนี้นะก็คือการทำแก้มลิงนะฮะนะครับ ก็ผ่านไปเลยครับนะฮะไม่เคยพูด5 นาที10 นาทีสักทีเลยนะฮะปกติพูดนานมากทีนี้นะครับ มีคนถามว่าเวลาขุดแก้มลิงลึกๆแล้วจะเอาน้ำออกจากแก้มลิงน่ะอย่างไรเพื่อให้เวลาฝนมาใหม่สามารถแก้ไขปัญหาน้ำได้ถูกไหมฮะไม่งั้นแก้มลิงก็น้ำอยู่ลึกถ้าน้ำเต็มฝนมาก็ผ่านเลยนะฮะเทศบาลโคราชก็มองต่อเลยก็คือทำประปาซะ นะครับถ้าทำประปาซะมันก็แก้ไขปัญหา2ปัญหาควบคู่กันไปก็คือแก้ปัญหาน้ำท่วมแก้ปัญหาภัยแล้งแล้วก็แก้ปัญหาน้ำประปาขาดแคลนนะครับก็สามารถทำงานได้ทีเดียวแล้วก็ลดปัญหานะครับก็คือค่าใช้จ่ายในการปั๊มน้ำทิ้ง ไม่งั้นถ้าเกิดเราเป็นบ่อเป็นอะไรนะผมเชื่อว่าทุกคนเห็นเป็นภาพนะก็คือตั้งเครื่องสูบน้ำสูบออกเครื่องสูบน้ำสูบออกแต่ถ้าลองคิดใหม่ซะแทนที่จะสูบออกสูบไปผลิตประปาเลย มันก็ทำงานทีเดียวฮะได้น้ำประปาขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะฮะแล้วก็จริงๆโคราชก็กำลังทำอยู่ฮะผ่านมารูปนี้ได้ฮะคือแก้มลิงต่างๆรอบโคราชของเรานะครับแก้มลิงกองบิน1เนี่ยฮะ แม่ผมอยากยืนเหลือเกินฮะ
ยืนได้เลยฮะ
นะครับ นะครับ นะครับขออนุญาตนะครับ นั่งคุยแล้วไม่มัน
นะครับตั้งแต่มาอบรมก็เป็นอย่างนี้เลยครับ
นะครับ เมื่อกี้นะฮะมุมมองของเรานะฮะด้านซ้ายนี่คือเขื่อนลำตะคองแล้วน้ำจากลำตะคองวิ่งเข้าเมืองอันนี้คือทางน้ำผ่านแล้วก็น้ำท่วมในบริเวณนี้ฮะสีนี้นะฮะแล้วก็น้ำอีกชุดหนึ่งก็วิ่งลงมานี้ อีกชุดหนึ่งวิ่งลงมานี้อีกชุดหนึ่งวิ่งลงมานี้ถ้าเกิดน้ำเข้าเมืองโคราชมีอยู่4ทิศทางแต่ทิศทางพวกนี้นะฮะทิศทางนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลย 2,000 ตารางกิโลเมตร นะฮะถ้า 2,000 ตารางกิโลเมตรอย่างน้อยก็ต้องมี 20 ล้านคิวนะฮะในการจัดเก็บน้ำเป็นอย่างน้อยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่หน่อยแต่พวกนี้พื้นที่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 40 ตารางกิโลเมตร 20 ตารางกิโลเมตร 50 ตารางกิโลเมตร 1 2 3 นะฮะเรามั่นใจว่าปีนี้นะครับอันนี้ได้งบแล้วเบอร์ 1 สร้างเสร็จแล้วเบอร์ 2 กำลังสร้างอยู่นะฮะก็จะป้องกันน้ำท่วมด้านเหนือเมืองด้านฝั่งนี้ได้ก็เหลือแก้ปัญหาด้านเดียวคือด้านนี้ของเมืองนะฮะซึ่งทุกจุดเราก็ทำแก้มลิงแล้วก็ทุกจุดก็มองต่อเลยว่าวันหลังก็ทำประปาซะนะฮะให้ครบทุกทางก็จะสามารถป้องกันน้ำท่วมในระดับหนึ่งฮะแต่ตรงนี้ผมบอกเลยว่าหนักใจเพราะว่ามันพื้นที่ 2,000 ตารางกิโลเมตรนะฮะท่านคิดง่ายๆครับท่านใดที่เป็นชลประทานมาอยู่ในนี้มีไหมครับ ชลประทาน พื้นที่สัก10 ตารางกิโลเมตรก็น้ำแสนคิว นับง่ายๆฮะแม็กซิมัม นะฮะนับง่ายๆ10 ตารางกิโลเมตรเนี่ย นะฮะก็ประมาณแสนคิวถ้า20 ตารางกิโลเมตรอย่างพวกนี้ 30-40 ตารางกิโลเมตรก็ 3-4 แสนคิวก็ป้องกันน้ำท่วมได้แต่อย่างที่ผมบอก 2,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ยน้ำเข้าเมืองผมยังไงก็เจอแน่นะฮะอันนี้คิดภาพง่ายๆดังนั้นถ้าเราซอยพื้นที่ให้มีแก้มลิงมีบ่อมีอะไรอะไรอะไรเป็นช่วงๆนะฮะแล้วแต่ปริมาณน้ำผมว่าก็จะสามารถป้องกันน้ำท่วมได้นะครับเพราะไม่มีใครสามารถบังคับให้น้ำฝนตกหน้าเขื่อนก่อนเขื่อนได้ 100% นะฮะตามใจฝนอยู่แล้วแล้วก็แนวคิดของเราทำไมถึงทำแก้มลิงนะฮะเราบอกว่าถ้าเราวางท่อระบายน้ำขนาดใหญ่นะฮะก็ถ้า 2 คูณ 2 เมตรยาว 1 กิโลนะฮะก็ 4,000 คิวนะฮะก็งบประมาณ 20 กว่าล้านถึง 30 ล้านแต่ถ้าเราบอกว่าขุดแก้มลิงนะครับทำบ่อเก็บน้ำหน้าเมืองนะฮะเราทำ 5,000 คิวเนี่ยเราก็ใช้เงินประมาณ 500,000 นะฮะเราก็ต้องคิดแบบคนโคราชเราไม่มีตังค์ฮะก็หาวิธีให้มันประหยัดหน่อยนะฮะแล้วก็รูปภาพเมื่อกี้นี้นะฮะก็คงจะดำเนินการแก้มลิงต่างๆนะฮะอันนี้ผ่านไปได้เร็วๆนะฮะ ถึงไหนแล้ววะอันนี้ฮะอ๋อโทษที ถอยรูปนะฮะนี่ฮะทิศทางน้ำนะชัดที่สุดนะฮะก็คือเข้าเส้นนี้เข้าเส้นนี้ต่างๆก็ทำให้จบนะฮะ ก็อย่างนี้ครับที่แก้แล้วก็ไปขออนุญาตนะครับกองทัพภาค 2นะฮะก็ให้ที่เทศบาลทำอันนี้เสร็จแล้วนะครับหนองปืนเนี่ยฮะก็ที่กองทัพภาค 2นะครับแก้มลิงหนองปืนนะครับอยู่ในบ่อดินกองทัพภาค 2อันนี้ก็ดำเนินการอยู่ แล้วก็อ่างไทยเติมพลนะครับก็จะเอาชักน้ำเข้ากองบิน1ซึ่งกองบิน1ก็ให้ใช้พื้นที่แล้วแล้วงบประมาณก็ขอจากทางส่วนกลางนี่ก็มาแล้วนะฮะก็จะแก้ลักษณะนี้แต่ส่วนนี้ก็เป็นโครงการใหญ่นะฮะก็รออยู่ว่าจะทำไงก็คือชิ้นนี้ฮะนะฮะที่ใหญ่ที่เรารออยู่นะฮะแต่ว่าพื้นที่ฝนตกอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ 2,000 ตารางกิโลเมตรนะครับผ่านเข้าเมืองเราเราก็ต้องหาวิธีบล็อกก่อนสัก 3-4 จุดนะฮะไม่ใช่จุดเดียวอย่างที่คิดแล้ววันนี้นะครับครับก็ผ่านครับ นะฮะสิ่งที่ได้รับนะฮะแก้ปัญหาน้ำท่วมแหล่งผลิตประปาแหล่งพักผ่อนหย่อนใจแก้ปัญหาภัยแล้งก็ทำเรื่องเดียวแต่ทำได้4เรื่องนะฮะนะครับเพราะผมเองอยากเห็นนะฮะว่าถ้าเราเก็บน้ำนะครับชะลอน้ำไว้ก่อนเข้าเมืองเนี่ยก็หมายความว่าบ้านเมืองที่อยู่ใต้เราไปหลังเราไปก็กระทบกระเทือนน้อยลงไปเรื่อยๆนะฮะนะครับไม่ใช่ว่าผ่านเราไปเราเบาเขาหนักต่อนะฮะครับเอาผ่านได้เลยครับนะฮะ นี่จริงๆก็ง่ายๆเหมือนที่ผมบอกฮะถ้าเขื่อนหนึ่งก็คือโคราชไม่มีทางทำเขื่อนใกล้เมืองฮะทำได้อย่างเดียวแก้มลิง เพราะมันไม่มีกราวิตี้ขนาดเมื่อกี้นี่ฮะแล้วก็จุดแก้ปัญหาประปาเอาไปดีกว่าเขาไม่ได้อยู่โคราชเท่าไหร่นะฮะ นะฮะอันนี้ นะฮะนะครับ นะครับด้านที่2ด้านโรงเรียน โรงเรียนเทศบาลเรามีอยู่6โรงเรียนนะครับที่อยู่ในสังกัดของเทศบาลดังนั้น6โรงเรียนที่เรามีอยู่นะครับเราเชื่อว่าโรงเรียนหลักเช่นโรงเรียนรัตติมาโรงเรียนสุระโรงเรียนต่างๆในโคราชเรามีอยู่แล้วดังนั้นสิ่งที่เรามีอยู่6โรงเรียนเราก็แยกซะ นะครับผมเชื่อว่าบันไดในการประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เรียนหนังสือเก่งอย่างเดียว ดนตรีเก่งก็ได้นะครับกีฬาเก่งก็ได้อะไรก็ได้นะฮะดังนั้นเราก็เลยแยกโรงเรียนของเรานะครับโรงเรียนที่1คือส่งเสริมด้านวิชาการคือเรามุ่งเน้นไปเลยนะว่าถ้าสอบเข้ามหาลัยอยากเข้ามหาลัยมาเรียนโรงเรียนนี้ตอนเย็นมีติวมีอะไรให้คุณมาเรียนเลยแต่มันไม่ใช่ทุกคนมี ความสามารถด้านการเรียนนะฮะก็แยกใหม่นะครับโรงเรียนเทศบาล2ส่งเสริมด้านการมหกรรม ผมถามว่านะครับ ไก่ย่างท่าช้างเนี่ย ย่างอร่อยเนี่ยผมว่ารวยกว่ารับ กินเงินเดือนอีกนะ ถ้าเขาสามารถย่างอร่อยอ้าวไม่ว่ากันผัดไทยอร่อยอ่ะผมว่าถามว่าผัดไทยเนี่ยฮะหน้าป้าป้อมเนี่ยถ้าผัดไทยอร่อยเนี่ยรวยกว่าไหมรวยกว่าแต่เราอยากคิดให้เขาคิดต่อ ถ้าอร่อยแล้วห่อกลับบ้านยังอร่อยอยู่ได้ไหม ทำ frozen ได้ไหม packaging ได้ไหมอะไรได้ไหมก็พ่อแม่เขาทำอร่อยแล้วอ่ะถ้าลูกอ่ะเรียนรู้เพิ่มเติมในการที่จะ keep เก็บกักรักษาแล้วก็ packaging นะครับผมเชื่อว่าเขาน่าจะเอาภูมิความรู้เดิมแล้วมาบวกผมมั่นใจว่าเขาน่าจะทำให้ตัวเองนะครับมีอาชีพอิสระแล้วก็มีกระตังใช้มากกว่าเดิมนะฮะสามด้านส่งเสริมภาษาต่างประเทศนะครับโรงเรียนนี้เราเรียนตั้งแต่อนุบาลเลยนะครับเข้ามาปุ๊บนะครับก็เป็นครูประจำชั้นต่างประเทศนะครับเราไม่อยากบอกว่าไบลิงกัวหรืออะไร